สวัสดีครับ คลิป Freedom Life Channel วันนี้ เราจะไปสัก Tattoo กัน ถ้าวันนั้นเราไปอะไรนะ ไปมัดจำเขาไว้แล้ว แล้วทีนี้คือตั้งใจมาก ตั้งใจที่จะสักตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วก่อนที่จะเป็นตำรวจด้วย แต่นี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นรอยสักรอยอะไรนะกลัวจะไม่ผ่านก็เลยไม่สักตรงนั้นไงตอนที่มาเป็นตำรวจแล้วก็อยากจะสัก ทีนี้มันไม่มีโอกาสสักทีไง ทีนี้ก็เลยจะมาลองสักวันนี้ดู ถึงแล้วครับร้าน Tattoo เรา
You too.
How are you?
Good. Are you excited? Like this.
Nice to see you, Howard.
You too.
Ah, that is your name. Okay. Thailand, you've been there?
Well, the first time we went, we went all over the place. Of course, stopped at Bangkok. Then we went to Koh
Phuket.
Phi Phi,
Koh Phi Phi, the south of Thailand.
then Koh Phangan,
Phangan, Phangan.
Koh Samui.
Yeah, Phangan's Island, but I'm from north of Thailand. I'm from Chiang Mai.
Oh, okay.
Yeah.
Was that an island? Is this for somebody or just you record?
No, just my lifestyle. I want to keep in my life during I staying here
Hmm.
and spend my life here. Just keep for me.
Beautiful.
If my friend he want it, maybe I send to him.
Mm-hmm.
<laughs> Shower.
Shower tonight,
Tonight you can take a shower.
but not soaking in water, like no bathtub
Not so. Yeah, okay.
and no swimming pools for 2 weeks.
No swimming pool.
No chlorine.
No chlorine. And how about the steam and sauna? No recommend, right?
Maybe not while it's scabbed up because it'll make it moist and make the scab come off before it should.
Ah, yes. Uh-huh. Yes. Okay. And if I work out, that's okay. Like,
Yes.
that's okay.
Unfortunately, yes, right?
Oh, very nice.
Ah, you like the angle? Do you want it more angled that way? Or
No, that's fine. That's okay.
okay. I'm gonna have you fill out some paperwork.
Yes.
No, that's okay. Just So good. How would you like it? Thank you so much.
My goodness เจ็บมาก เจ็บมากจริงเลยครับเนี่ย สวยมาก แต่ก็ต้องพักเบรกก่อน เพราะว่ามันเจ็บมากเลยอะนี่บอกเขาพักเบรกก่อนนะฮะสวยสวย นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากได้ตั้งนานแล้ว วันนี้ก็เข้าวันที่ 2 นะครับทุกคน แผลจะตึงมากนะฮะ โอ้โห มันแบบ มันยังไงอะมันตึงๆ แล้วก็มันจะเริ่มตกสะเก็ดนะครับ คือตอนนี้แผลมันจะเริ่มตกสะเก็ดแล้ว แล้วก็เมื่อวานนี่ไม่ได้อาบน้ำ วันนี้น่าจะไม่อาบน้ำอีกวันหนึ่ง เพราะว่ามันยังตึงๆ นิดๆ แล้วก็เดี๋ยวพอเขาให้ยามาด้วย เดี๋ยวเราก็จะทาให้มันแบบมันหาย คือแบบเขาบอกว่ามันถ้ามันเริ่มตกสะเก็ดก็จะเริ่มทายาไอตัว มันจะเป็นครีมๆอะคล้ายๆแบบ after care อะไรของเราที่เราเคยสักคิ้วหลังจากสักคิ้วเราก็ใช้นะฮะ โอ้โห สวยมากครับทุกคน สวยมาก ชอบมากเลยคุ้มค่ากับที่เราจ่ายไป 460 เหรียญ 460 เหรียญนี่รวมโปสเตอร์ด้วย เพราะว่าโปสเตอร์เขาวาดเองแล้วก็เป็นชื่อเขาเองด้วย เราจะเอาไว้เป็น memory เราว่าเนี่ยครั้งหนึ่งเราเคยมาสักที่ร้านเขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่แน่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไอ้นี่เสร็จสมบูรณ์เสร็จ เดี๋ยวเราก็จะไปสักด้านหลัง ด้านหลังไม่รู้ว่าจะทนเจ็บได้หรือเปล่านะ <laughs> ว่าแค่ไอ้ตัวนี้ก็รู้สึกเหมือนมีดโกนบาดเลยอะทุกคน เหมือนโอ้โหแบบทรมานมากแบบแต่เราเป็นคนที่มีความอดทนสูงไง เราเขาบอกว่าจะให้เบรกไหม เราไม่เบรกเลย2 ชั่วโมง ยิงยาวเลยครับผม เนี่ยใช้เวลาทำประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับเนี่ยถึงจะได้มาอย่างเงี้ยมันคงจะอยู่ตัวอีกประมาณสัก 4-5 วันนะครับ โอเคสำหรับคลิปการสัก Tattoo ครั้งแรกในชีวิตของเราที่ CA ครั้งนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ